ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะเออในที่สุดนะครับผมนะก็เข้าสู่ช่วงท้ายปีแล้วนะครับผมนะฮะของ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง นะครับผมนะฮะก็น่าจะใช่แล้วนะครับผมนะถ้าพี่จำถูกไงขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะอยู่ทุกวันนี้คือกูก็ไม่ได้อยู่รู้เดือนรู้ปีอยู่แล้วนะครับผมนะฮะเอออยู่ไปทำไมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยคุณผู้ชมก็นั่นแหละนะครับผมนะเข้าสู่ช่วงท้ายปีนะครับผมนะฮะของวันสุขสันต์ปีใหม่นะครับผมนะฮะใครที่มีโปรแกรมนะครับผมนะจะไปเที่ยวไหนก็ขอให้ได้ไปเที่ยวนะครับผมนะฮะใครที่ทำงานก็ขอให้ได้พักได้ผ่อนนะครับผมนะฮะขออวยพรดังสมปรารถนาเลยนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับใครนะครับผมนะฮะที่มีคู่นะครับผมนะก็ขอให้รักกันยืนยาวขึ้นไปนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่มีคู่นะครับผมนะฮะก็ขอให้พบรักเร็วๆนี้ละกันนะครับผมนะฮะเออจะได้แบบว่ามีคนกอดแก้หนาวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะเวลาหนาวก็จะได้แบบมีใครให้กอดอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะโอเคพร่ำเพ้อกันมาเยอะนะครับผมนะเดี๋ยวเราตัดเข้าเนื้อหาหลักกันเลยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาพูดถึงเกี่ยวกับ ห้า สิ่งนะครับผมนะที่ทางแอดมินนั้นอัปเดตมาแล้วแต่ไม่ได้บอกกล่าวเรานั่นเองนะครับผมนะจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมนะฮะอันดับแรกนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับผมนะฮะเป็นกิจกรรมของขวัญกล่องใหญ่นะครับผมนะเป็นกิจกรรมมาพร้อมกับอีเวนต์ในอีเวนต์นี้เลยนะครับผมนะฮะตรงกับวันคริสต์มาสพอดีเลยนะครับผมนะฮะก็กิจกรรมนี้นะครับผมนะฮะเล่นได้ทุกๆชั่วโมงเลยนะครับผมนะฮะในกล่องก็จะมีผลปีศาจนะครับผมนะพร้อมกับไอเทม rare อย่างผ้าคลุมสีแดงเลยนะครับผมนะฮะซึ่งพี่เองนะครับผมนะฮะ on ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน หนึ่ง วันนะครับผมนะก็แสดงว่าพี่จะมีโอกาสสุ่มได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ครั้งต่อวันนะครับผมนะผลปรากฏว่าผ่านมาแล้วนะครับผมนะประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยนะครับผมนะฮะสุ่มไปแล้วประมาณเกือบ ห้าสิบ กล่องด้วยกันนะครับผมนะผลปรากฏว่าก็ยังไม่ได้เลยเลยนะครับผมนะแล้วใครคนไหนนะครับผมนะที่มาบอกกับพี่ว่าเฮ้ยพี่ผมสุ่มแค่สองกล่องได้เลยนะพี่โอ้โหมึงทำบุญด้วยอะไรก่อนนะครับผมนะฮะคือพี่แบบโอ้โห on สุ่มทุกชั่วโมงกูยังไม่ได้เลยนะครับผมนะทั้งเซิร์ฟวีทั้งเซิร์ฟธรรมดาซ้ำปกติเนี่ยก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะขอบ่นความในใจหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมนะเออเฮ้ยเดี๋ยวตั้งสิบนาทีเอาว่ะเอาว่ะลุ้นลุ้นลุ้นนะครับผมนะเผื่อถ่ายคลิปนี้จบน่าจะได้มาสุ่มดูอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะเออและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับผมนะที่ จี เอ็ม ไม่เคยบอกกล่าวเราเลยนะครับผมนะหรือว่าไม่เคยรู้มาก่อนนะครับผมนะว่ามันจะมาในอัปเดตนี้ด้วยนะครับผมนะฮะเป็นลูกเล่นหรือว่าเป็นกิจกรรมเป็นอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะก็ชอบใจอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่ก็อยากได้ผ้าคลุมเหมือนกันนะครับผมน้องๆอันดับต่อมาเดียวนะครับผมนะยังอยู่ที่เกาะเดิมนะครับผมนะเพิ่มเติมคือฮาคิเกราะนะครับผมนะฮะในอีเวนต์นี้หรืออัปเดตนี้นะครับผมนะฮะฮาคิเกราะมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับอาวุธที่เราถือเนี่ยนะครับมันก็จะมีทางด้านของออร่าฮาคิเกราะด้วยนะครับผมนะฮะเป็นสีที่เราใส่แบบนี้เลยนะครับผมนะฮะเอ อถามว่าชอบไหมส่วนตัวไม่ชอบนะครับผมนะฮะสำหรับบางอันนะครับผมนะสำหรับไอเทมดาบบางชิ้นด้วยนะครับผมนะฮะอย่างเช่นคาบูชาของเรานะครับส่วนตัวพี่นะครับผมนะชอบแบบนี้มากกว่านะครับผมนะฮะคาบูชาแบบเดิมแบบว่าไม่ต้องมีออร่าฮาคิเกาะนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นฮาคิเกาะแบบเคลือบสีฮาคิแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะถามว่าเท่ไหมเท่ครับผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะชอบแบบไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะฮะลองเป็นทางด้านของดาบเอ่อสีนี้ดูนะครับผมนะฮะอ่าลองถือปุ๊บนี่ฮะซึ่งมันดูเออมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เลยครับผมนะฮะในเรื่องของการแบบมันมีออร่าแบบนี้มันไม่โอเคนะผมนะส่วนตัวพี่ไม่ค่อยชอบเลยนะครับผมนะและนี่ก็เป็นหนึ่งสิ่งนะครับผมนะที่ถูกนำเข้ามาโดยที่คุณผู้ชมนั้นอาจจะยังไม่ได้สังเกตนะครับผมนะฮะสำหรับฮาคิเกาะแบบเคลือบดาบด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับผมนะส่วนตัวพี่ไม่ค่อยชอบแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมนะว่าชอบแบบไหนกว่ากันนะครับผมนะฮะเออไม่เข้าใจเลยคุณผู้ชมเอ้ยจมน้ำถัดมาอีกนิดนึงนะครับผมนะก็เกี่ยวข้องกับกิจกรรมนี้เหมือนเดิมนะครับผมนะนั่นก็คือทางด้านของผ้าคลุมสีแดงนะครับผมนะฮะส่วนตัวพี่ยังไม่มีนะครับผมนะฮะหามาสามวันสี่คืนแล้วนะครับผมนะฮะยังไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะอันนี้ก็แปลกใจคือมึงจะอะไรกับกูขนาดนั้นนะครับผมนะฮะเออ drop ให้สักทีเถอะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็ภาวนาอยู่คุณผู้ชมฮะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมนะที่ได้แล้วเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกไปด้วยนะครับผมนะฮะให้กำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับผมนะฮะก็ขอให้ได้ไวๆละกันนะครับผมนะขอให้ได้ก่อนหมดกิจกรรมนี้ละกันนะครับผมนะรวมถึงตัวพี่ด้วยนะครับผมนะอวยพรตัวเองมึงบ้าปะเนี่ยชายเออนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับผมนะแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับผมนะฮะที่ทาง จี เอ็ม นั้นไม่เคยบอกกล่าวเราเลยว่ามันจะมาในอัปเดตนี้ด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมนะฮะเอออันดับต่อมาของเรานะครับผมนะไม่ทราบว่า จี เอ็ม หิวเงินหรือเปล่านะครับผมนะฮะมีแพ็กเกจเสริมมาขายเฉยเออคุณผู้ชมฮะซื้อของแบบแถมหนึ่งแถมสองอะไรทันทีเดียวนะครับผมนะฮะลดในราคาแบบโอ้โหสะบั้นหันแหลกเลยนะครับผมนะฮะใครอยากได้แพ็กเกจตามนี้ไปหาจับหาจองกันได้นะครับผมนะฮะแพ็กเกจแรกก็เป็นผลเสือมังกรนะครับผมนะฮะได้ของตามนี้เลยนะครับแพ็กเกจที่สองนะครับผมนะก็ตามนี้เลย Holiday นะครับผมนะ Special นะครับผมนะฮะก็จะมีประมาณนี้คุณผู้ชมฮะเออนะครับผมนะราคาเบาๆอะไรประมาณนี้ไปนะครับผมนะถามว่าถาวรไหมถาวรทุกอันเลยนะครับผมนะทั้งซ้ายและขวานะครับผมนะก็ลองเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับต่อมาเนี่ยนะครับผมนะเป็นเรื่องของ clan นั่นเองนะครับผมนะฮะที่มันหายไปนะครับผมนะซึ่งตัวเราเองเนี่ยนะครับผมเราไม่สามารถมองเห็น clan ของเราได้นะครับผมนะว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะครับผมนะฮะมีแต่เพื่อนๆนะครับผมนะฮะที่สามารถมองเราได้แล้วก็เห็นเราได้ว่าเรามาจาก clan ไหนอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะและต่อมาของเรานะครับผมนั่นก็คือทางด้านของคำว่าเซลล์ตรงนี้คือเอามาทำไมก้อนนะครับผมนะฮะถามพี่พี่ก็คงไม่มีคำตอบให้กับพวกเรานะครับผมนะฮะถาม จี เอ็ม ก็คงจะงงว่าเฮ้ยกูเอามาทำไมวะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะใครนะครับผมนะที่รู้นะครับผมนะสามารถพิมพ์บอกได้เลยนะครับว่าไอ้เจ้าคำว่าเซลล์ตรงนี้เนี่ยมันเอามาทำไมกดก็ไม่ได้นะครับผมนะฮะคือมันเอามาทำไมวะ นะครับผมนะไม่เข้าใจเลยคุณผู้ชมฮะจริงๆแล้วนะครับผมนะฮะคือหน้าปกมันบอกว่ามีแค่ห้าใช่ไหมฮะแต่ว่าในคลิปจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านั้นเยอะเลยนะครับผมนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ต่างว่าแถมให้ละกันนะครับคุณผู้ชมฮะเออสุดท้ายแล้วนะครับผมนะมันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะที่ทาง จี เอ็ม นั้นไม่เคยบอกเคยกล่าวเราเลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะฮะไปเลยครับโอเคเราก็มาถึงแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งปริศนานี้มันอยู่ข้างในนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปก่อนละกันนะครับผมนะค่อนข้างที่จะมืดมิดสักนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับผมนะฮะมันสามารถที่จะเออเข้าทะลุไปได้เลยแต่ว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะเป็นการนับ cooldown ถอยหลังเฉยนะครับผมนะฮะหรือว่ามันอาจจะทำได้ตั้งนานแล้วนะครับผมนะฮะแค่รอ cooldown หรือว่ารอเวลาอะไรบางอย่างนะครับผมนะฮะสำหรับใครนะครับผมนะฮะที่ยังหาเฟืองเก็บเฟืองไม่ได้หรือว่าหาเกาะรับ island อะไรไม่ได้เนี่ยนะครับผมนะฮะก็อยากให้รีบเลยนะครับผมนะเหลือเพียงแค่สามวันเท่านั้นแล้วนะครับผมนะหลังจากเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะฮะถามว่าเข้าได้ไหมก็เข้าได้ปกตินะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตโยกคันเยกเอ้ยไม่ใช่คันเยกนะครับผมนะคือคันโยกนะครับผมนะเอาช่วงนี้เป็นไรไม่รู้พูดผิดพูดถูกนะครับผมนะขออภัยด้วยละกันนะคุณผู้ชมฮะโอเคนะครับผมนะก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับผมนะพี่เชื่อว่านะครับผมนะฮะมันสามารถทำได้แล้วนะครับผมนะเพียงแต่นะครับผมนะฮะมันยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะขอบคุณมากเลยที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมนะฮะขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมนะมีความสุขความเจริญนะครับผมนะสำหรับปีใหม่นี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะสุดท้ายนี้นะครับผมนะถ้ามีสิ่งไหนที่พี่พูดไม่หมดนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับผมนะว่าพี่ลืมพูดสิ่งนี้ไปพี่ลืมพูดอย่างนู้นไปอะไรประมาณนี้นะครับผมนะสามารถคอมเมนต์ติเตือนกันได้นะครับผมผู้ชมฮะโอเคที่วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายยา
So you're still thinking.